One sun low mm mm I will so la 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 mm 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 I will so la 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 la. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าชิโรนะคะ วันนี้หนูจะพามารีวิวบอนสีกับนำโชคตัวเดิมค่ะเราก็จะมาทำตามคำขอของผู้ชมนะคะ จะมารีวิวบอนสี ตัวแม่และตัวลูกนี่ที่เราจะนำมาขายในราคาที่ไม่แพงเลยค่ะ นี่นะคะหนุมานเชิญธงค่ะ ต้นหนุมานเชิญธงนะคะ กระดูกใบนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระดูกใบสีขาวนะ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นสีชมพูออกมานะคะ และจะมีแต้มนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือตัวหนุมานเชิญธงต้นลูกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้ากรุงอังวะค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นเจ้ากรุงอังวะนะคะ ของเขานะคะจะมีแตกเป็นกาบออกมาเล็กๆนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ กำลังจะออกลูกด้วยนะคะ แล้วก็จะนำมาขายแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวลูกของเขาจะแตกออกมานะคะ นี่คือลักษณะที่จะแยกระหว่างเจ้ากรุงอังวะกับหนุมานเชิญธงนะคะ อันนี้จะสียังไม่ค่อยแตกออกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นม่านนางพิมพ์นะคะ ต้นโปรดๆของท่านผู้ชมนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวแม่ของเขานะคะ หน้าหวานมากเลยค่ะ กลมดิ้งเลยค่ะ ส่วนนี้ก็คือลูกของเขานะคะที่แตกออกมานะคะ มีต้นนี้นะคะกับต้นนี้นะคะ สามต้นตรงนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะที่เขาแตกออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่นี้ก็คือตัวลูกของเขานะคะที่ยังไม่แตกออกมาค่ะ
เร็วเขากัดสี บอกใหม่บอกไปเลยเดี๋ยวแม่ตัดแล้ว
แล้วนะคะจะเป็นลักษณะที่เขากัดสีออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือลูกของเขานะคะที่เกิดมาใหม่นะคะ ก็เลยจะยังไม่ ไม่มีสีนะคะ เหมือนต้นนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ เป็นว่านนางพิมพ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมานะคะนะคะ ต้นนี้เลยค่ะ มีต้นเดียวเท่านั้นนะคะ ขุนแผนนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ จะมีกระดูกใบสีแดงนะคะ ออกแดงๆลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นสีขาวๆแต้มๆกับมีกรอบเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ ตัวแม่ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขากัดสีออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเขายังไม่กัดสีจะสังเกตได้นะคะ คือใบของเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสีเข้มนะคะ จะแตกต่างจากม่านนางพิมพ์นะคะ เดี๋ยวให้เทียบนะคะ กับใบที่ยังไม่กัดสีนะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเขายังไม่กัดสีก็จะมีแตกๆออกมา แต่บ้านนางพิมพ์จะเป็นตรงเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปีกกินรีนะคะ ต้นนี้เลยค่ะ ปีกกินรีนะคะ ถ้าดูลักษณะใบแบบชัดเจนนะคะ ตัวใบของเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นก้านสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีแต้มเป็นสีขาวๆนิดๆนะคะ พร้อมกับนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเข้มส่วนพอเข้ามาด้านในตรงนี้นะคะ จะเป็นสีอ่อนๆแทรกๆนิดๆนะคะ นี่และเน้นด้วยนะคะว่าก้านของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวอ่อนนะคะ แตกต่างจากต้นอื่นๆนะคะนะคะ เป็นฮกหลงขาวมีต้นเดียวนะคะ ฮกหลงขาวอันนี้ยังไม่ได้กัดสีนะคะ แต่ถ้าเขาโตขึ้นแล้วเขาก็จะกัดสีนะคะ ฮกหลงนะคะก็จะเป็นต้นที่ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ต้องย้อนไปดูคลิปอื่นๆที่ชิโร่ได้ไปรีวิวฮกหลงนะคะ ฮกหลงกับฮกหลงขาวนะคะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อย่าลืมไปดูกันนะคะ นะคะก็จะเป็นต้นชายชนค่ะ สวยงามนะคะ ต้นนี้นะคะ ราคา สามสิบห้า สามต้นร้อยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ซื้อสามต้นนี้นะคะ ร้อยหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นหนุมานจองถนนค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ลักษณะของเขานะคะ กระดูกใบเขาจะเป็นสีขาวแซมสีแดงนิดๆนะคะ ส่วนสีแดงๆออกมานะคะ ก็จะแตกออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ มันจะเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะ และก็จะมีสีเขียวแต้มด้วยค่ะ และนี่ก็คือ รูปๆที่เรามาแบ่งปันขายกันวันนี้นะคะหนุมานจองถนนค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูอันที่กัดสีดีๆนะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นกัดสีดีๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นต้นที่กัดสีเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากนะคะ มีทั้งหมดนะคะ สามต้นนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นไก่ตัวงามค่ะ ลักษณะของเขานะคะก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆด้านนอกและจะมีแตกเป็นสีชมพูด้านในนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นจุลพลค่ะ จะเป็นลักษณะใบ สีแดงๆขาวๆแล้วก็สีเขียวรอบๆเลยนะคะ ค่ะต้นเล็กก็จะมีอยู่ตรงนี้เลยค่ะ มีสองต้นนะคะ และนี่ก็คือปิ่นนิกรค่ะ ปิ่นนิกรของเรานะคะ ก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นต้นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นต้นลูกของเขาที่เราจะนำมาแบ่งปันกันขายนะคะ ต่อมานะคะเป็นต้นสุโขทัยค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ จะมีก้านเป็นสีออกชมพูชมพูน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีใบเป็นสีชมพูนะคะ แต่ขอบของเขานะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ นี่เลยค่ะ สุโขทัยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูกับบอนสีนะคะ จะต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย